ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถี บ้านย่านซื่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เริ่มแรกก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะนะครับ แล้วก็มีของกินให้กินจนอิ่ม <laughs> นะฮะมาถึงอันแรกเลยก็ได้กินขนมนะครับ ก็เป็น ขนุนสอดไส้ข้าวเหนียวมูนนะครับเขาเรียกว่าขนมห่มเหลืองรสชาติดีอร่อยมากครับ แล้วก็ได้ไป ทำสับปะรดกวนพืชเศรษฐกิจของจังหวัดประจวบนะฮะ ได้ลองลงมือทำนะครับ ตั้งแต่ขูด สับปะรดจน มาถึงการกวน แล้วก็ได้รับลองรับประทานอร่อยมากครับ แล้วก็มีขนุนทอดที่ ได้ลองรับประทานแล้วก็อร่อย ถ้าใครได้ลองมาก็อย่าลืมลองไปรับประทานหรือว่าลองไปทำดูนะครับ มีถ่ายกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทดลองทำนะครับ การทำกระเป๋าจาก ซองกาแฟ นะครับ แล้วก็การทำหมวกจากใบมะพร้าวนะครับ ซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับ แล้วคนที่เป็นผู้ชายอย่างผมเนี่ยยากแล้ว แต่ว่าชอบตรงที่ มันสามารถที่จะนำมา reuse ทำเป็นของใช้ได้ครับ ที่ต่อไปที่ไปก็คือเป็นฟาร์มโคนมนะครับ ที่ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพด้วยนะครับ ได้ลองดูวิธีการทำและได้พูดคุยกับพี่เขาซึ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่ต่อไปที่ไปเนี่ยก็คือไร่ภูตะวัน สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้อันดับแรกคือวิวสวยมาก เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็มีลำธารที่เป็นต้นน้ำ แล้วก็มี พืชต่างๆ ก็มีทั้งโกโก้ทั้งกาแฟนะครับที่พี่เขาลองทำดู บางทีเราอยู่ในเมืองกันนานๆเนี่ยพอมาเจอธรรมชาติแล้วผมว่า มันจะชาร์จแบตให้ตัวเองนะ แล้วไปดูสวนมะม่วงนะครับ ซึ่งที่ไปยืนดูเนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็มีมะม่วงหลายพันธุ์นะครับ ที่ปลูกอยู่ตรงนั้น เป็นโชคดีที่มาในช่วงที่ออกผลพอดี นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายที่ไปเนี่ยก็คือ การทำปลานิล นะครับ ทั้งแบบแดดเดียวแล้วก็ทำ ปลาส้ม ซึ่งได้กินแบบแดดเดียวนะครับเพราะปลาส้มไม่ได้กิน <laughs> แต่ก็ได้ลองทำดูนะครับปลาแดดเดียวอร่อยอร่อยนะครับ อร่อยมากเลยทีเดียว ซึ่งมาวันนี้เนี่ยเที่ยวจนมืดเลยขนาดนี้นะครับ แล้วตรงนี้ที่มานั่งปิดเนี่ยเป็นริมเขื่อนอ่างเก็บน้ำย่านซื่อนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานมา มีเหมือนตลาดย่อมๆครับ ที่รับรองเรื่องของอาหาร ให้ลองมานั่งตรงนี้และสามารถกางเต็นท์ได้ด้วย ใครว่างๆก็ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับ รับรองว่าจะติดใจ